โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนนะผมกลับมาพบผมเช่นเคยครับผม Notnot ครับผม คราวนี้แล้วก็กลับมาในกิจกรรมของมหกรรมสะสมชิ้นส่วนแลก skin นะครับผม ซึ่งมีมากกว่า 50 skin นะครับผม ซึ่งระดับสูงสุดอยู่ที่ Miracle แล้วก็ ESTEEM นะครับผมเริ่มเล่นฟรีด้วยนะ ฟรีครั้งแรกนะครับผม เดี๋ยวเราเป็นกิจกรรมยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าครับผม เปิดมาครับผมก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผม ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผมเป็นกิจกรรมให้เราสะสมชิ้นส่วน skin ฮีโร่ให้ครบ 5 ชิ้นส่วนนะครับผม อันนี้คือผมไม่มีครับผม แล้วก็จำนวนฮีโร่ที่เราที่จะได้รับจากกิจกรรมเนี้ยได้แค่ 3 ตัวเท่านั้นนะครับผม และนี่ก็เป็นหน้าตาของฮีโร่ที่เราสามารถแลกได้นะครับผม อันนี้ที่แลกได้ไม่ใช่แลกได้เป็นตัวนะฮะ ได้เป็นแค่ชิ้นเดียวนะ ซึ่งเราต้องสะสมให้ครบ 5 ชิ้นส่วนนะครับผม อันนี้คือได้แค่ชิ้นเดียวนะ ผมแนะนำก็คือให้เราสุ่มหา 4 แล้วก็มาแลก 1 ชิ้นนะผม ซึ่งเนี่ย 1 ชิ้นก็ 120 เหรียญนะผม เหรียญนี้ได้จากไหนก็ได้จากการสุ่มนะถ้าสุ่มแบบว่าพิเศษเนี่ย ก็จะได้ 2 ถ้าสุ่มแบบปกติก็จะได้ 1 นะผม อันนี้คือผมมีคูปองอยู่ 2,600 นะผม เรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับผม โดยตัวที่ผมอยากได้เนี่ย ที่ผมมองไว้เนี่ยก็จะเป็นตูเลนกันดั้มนะผม แล้วก็ริโป้กันดั้ม แล้วก็เซลฟิตกันดั้มนะครับผม ส่วนตัวที่เหลือในพวกนี้นี่ผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ผมอยากได้แบบแนวกันดั้มนะผมที่มองไว้ 3 ตัวนะ โดยครั้งแรกเนี่ยมันจะให้เราสุ่มฟรีนะครับผมศูนย์เนี่ยเราก็สุ่มไปเลยนะผม นี่ครับผมไม่มีอะไรนะผมนี่ ผมแนะนำนะผมถ้าใครให้เล็งไว้ 2 ตัวเนี่ย ก็ให้เราสุ่มไปเรื่อยๆเลยผมเพราะว่ามันไม่เสียคูปองนะ จนกว่าเราจะซื้ออันนี้คือสวยเลยริโป้กับเซลฟิตนะผมมาใน 2 ใน 1 ก็ให้เราทำการซื้อเลยผมซื้อริโป้ก่อนนะ ซึ่งเราต้องสะสมให้ครบ 5 ชิ้นผมได้นี่ก็จะได้ริโป้1และ1/5เห็นไหม แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นเซลฟิต39 คูปอง ก็จะได้1/5ครับผมแล้วเราก็ครั้งต่อไปเนี่ยเราก็จะสุ่มทีละ19นะผมแต่ถ้าแบบปกติเนี่ยจะเป็นแค่9ไอ้2ตัวนี้ต่างกันไงไอ้ข้างล่างเนี่ยจะเป็นสุ่มระดับหา Miracle กับ ESTEEM นะผม ส่วนข้างบนเนี่ยก็จะเป็นระดับแบบว่า Legend อะไรพวกนี้เนี่ยจะได้ตัวแบบนี้ครับผม ซึ่งผมมาตามล่า Miracle นะครับผมแล้วก็รีไปฮะ เนี่ยมันจะไม่ค่อยออกตัวที่เราซื้อเนี่ยไอตัวที่เราซื้อเนี่ยมันจะไม่ค่อยออกนะ ครั้งละ19คูปองนะผม อันแน่เหลี่ยมนะมันเหลี่ยมนะผม ใจคอไม่ดีไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้ จะคุ้มหรือเปล่านะผม ถ้ามันออกอะมันคุ้มแต่เนี่ยแต่มันไม่ออกนะฮะมันก็เลยไม่คุ้มนะฮะ2,000เนี่ยจริงๆถ้าไปซื้อ Miracle เนี่ยก็จะได้ประมาณ1ตัวนะผมอันเนี้ย Miracle ออกนะผม ปกติ 2,000 เนี่ยจะได้ Miracle 1ตัวนะผมในกิจกรรมอื่นๆนะ แต่มากิจกรรมนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าจะได้1ตัวหรือว่า2ตัวหรือเปล่านะครับผม สุ่มไปโอ้โหเงียบกริบนะฮะ เนี่ยมันจะออกตัวที่เราแบบไม่ได้ต้องการนะไอตัวที่เราสุ่มเนี่ย มันจะไม่ออกนะฮะโอ้โห ก็คือ 2,000 เนี่ย1ตัวเนี่ยอย่างน้อยต้องได้1ตัวนะครับผม นี่คือกันดั้มตัวเลนที่ผมอยากได้นะ โอเค เนี่ยก็จะได้3ตัวนะผมเนี่ยมันล็อกนะก็ได้แค่3ตัวต่อไปก็แล้วแต่วาสนาแล้วผมว่ามันจะออกหรือเปล่านะ ก็คือแนะนำเนี่ยก็คือเราต้องสุ่มมาได้สัก4แล้วก็อีก1เนี่ย ค่อยไปแลกชิ้นส่วนมา1นะผมก็จะได้เป็นฮีโร่1ตัวนะผม 2,000 คูปองเนี่ยผมหวังแค่ อยากได้2ตัวฮะ อยากได้สัก2แต่ว่า มันจะมาหรือเปล่าเนี่ยโอ้ย เนี่ยคือตอนนี้ระบบมันเซตไว้แล้วว่าเอ้ยไอคนนี้มันเล็ง3ตัวนี้ไว้นะ คือเล็ง3ตัวนี้ไว้ใช่ไหมออกยากๆหน่อยแล้วก็เอาตัวที่มันไม่ได้เล็งไว้ออกมา นี่คือระบบมันเซตไว้ประมาณนี้นะผมคืออยู่แล้วแหละการสุ่มนะฮะมันจะเอาจากตรงนี้แหละครับ เห็นไหม เอ้ย ผมว่าก็น่าจะเจ็บปวดอยู่นะเนี่ย ทีละ19ครับไปเรื่อยๆครับ ตัวไม่อยากได้ละมาจังเลย ริโป้มาครับผม ซึ่งโดยปกติเนี่ย ไอ ชิ้นเนี่ยมันก็จะไม่เท่าไหร่มันจะไปหนักที่ชิ้นสุดท้ายนะมันจะไม่ค่อยออกนะฮะ ผมได้อย่างละ2เองเนี่ย ผมกลัวว่าจะไม่ได้สักตัวเลยนะฮะ <laughs> คิวรี่ไว้3ตัวมันจะไม่ได้สักตัวแต่ผมว่านะ ตอนนี้เหลือ 1,900 นะยังไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับผม โอ้โห ผมเหลือจะเชื่อ ขอ4สักตัวหนึ่งได้ไหม ถ้า4สักตัวหนึ่งเนี่ย120เนี่ยเราก็ต้องสุ่มไป ได้48 50แล้วผม ไม่มาเลยครับผมตอนนี้ 1,900 แล้วนะผมเริ่มจาก 2,600 เลยนะ ยังไม่ได้สักตัวเลยนะครับผม โอ้โห เจ็บปวดเจ็บปวดเหลือเกิน ระบบมันเซตมาแล้วนะครับ ไอ้หนุ่มตัวนี้มันวางไว้3ตัวว่ะ แต่ตุเลนมาครับผม โอ้ย ก็คือ ผมก็จะแพลนไว้นะว่าถ้าคูปองผมเนี่ยมันจะหมดแล้วนะสมมติมันจะหมดแล้วเนี่ย ก็ผมก็เอาแค่สักตัวหนึ่งก็พอแล้วนะครับผม เพราะว่าปกติถ้าเราไปสุ่มกิจกรรมอื่นๆของมันเองที่มันมานะ 2,000 เนี่ยก็จะได้ประมาณตัวหนึ่งอยู่แล้วครับผม แต่ถ้ากิจกรรมนี้มันออกมานี่ก็ แต่มันยากนะทุกคน ดูดิผมเหลือ 1,600 แล้วว่า นี่มันออกแต่ตัวที่เราไม่ได้คิวไว้อะ ตัวที่เราไม่ได้ซื้อมันจะออกมาบ่อยนะ หมอจริงๆนะใครบอกว่ากิจกรรมนี้คุ้มนี่ เขาเป็นส่วนน้อยนะผมถ้าส่วนมากก็จะเป็นแบบผมนี่แหละครับ โอ้ยไม่เจอเลยสุ่มไปแบบ100กว่าคูปองนะเนี่ย ไม่มาให้หน่อยเลย จะหมดแล้วนะ ดูครับผมทุกคน เจ็บปวดเหลือเกินอันนี้คือตูเลน3นะผม เฮ้ยกันดงกันดำไม่ไปโผล่มาให้เห็นหน้าเลยนะ เหลี่ยม เหลี่ยม เหลี่ยมทุกดอกนะฮะ โอ้โห120นะครับผมกันดั้มนะ1ชิ้นนะ อุ้ยถามจริง อุ้ย เกินไปมุ้ย อุ้ย มูลาด ESTEEM นะผมสวยนะ เอ้ากันดั้มมาครับผมตูเลน โอ้ยเรียบร้อยครับผม ตูเลนผมมี4แล้วนะ โอเคถ้าออกแค่1เนี่ย ก็เราก็จะ จบนะผมถ้าออกแค่1เราตูเลนเนี่ยจะจบไปแล้ว หรือถ้า หมด 1,000 เนี่ยแล้วผมยังไม่ได้ตูเลนนะผมก็จะแลกตูเลนนะผมแล้วก็ออกเลยเพราะถ้าคูปองหมดได้คือก็หมดแล้วนะครับผม เอ้ยเซลฟิตกับลิปโป้นี่คือ ไม่เจอหน้าเจอตานะผมหรือว่าผมต้องเรียกครับเนี่ย ไม่มาเลยเนาะทุกคน ดูดิ โอ้โหถามจริง โอ้ยเกินปุยมุย ถ้าให้ผมเดานี่ก็คือ ตูเลนเนี่ยจะไม่ออกแล้วนะครับผมเพราะว่ามันได้4แล้วนะ คือถ้าผมเดามันจะไม่ออกมันจะไปออกเซลฟิตกับลิโป้ ตอนนี้ยังไม่เห็นหน้าเลยนะผมโอเค110นะครับผม หรือว่าถ้าใครนี่แบบ หรือจริงๆผมเอาแค่120แล้วผมก็ได้ตูเลนแล้วผมก็จบเลยนะผมก็จะได้ เจ้าตูเลนล่างนี้เนี่ยมาในราคาประมาณ 1,600 ปองนะผม 1,500 นะนี่ จริงๆผมจบได้แล้วนะทุกคน เพราะผมว่า2ตัวเนี้ยคงไม่ได้แล้วแหละผมว่านะ ก็คือถ้าเราแบบประหยัดประหยัดเนี่ย ผมว่าเราจบนะ120เนี่ย ไหมทุกคน เพราะ 1,000 เนี่ยนี่คือ เพิ่งได้ตัวเลนตัวเดียวแล้วผมไอ้2ตัวนี้มันยังไม่ออกเลยนะ ผมว่าเอาแค่ตูเลนแล้วก็กลับบ้านดีกว่าทุกคนเนาะ โอเคผมซื้อ1ชิ้น มันก็จะเป็นพอดีเนี่ยผม โอเคเรียบร้อยครับผม แลกชิ้นส่วน 5/5 ยินดีด้วยคุณได้รับตู้เลนนะครับผมโอเคจบนะฮะตู้เลน โอเคครับผมตอนนี้เหลือคูปองอยู่ 1,100 นะผมโอ้โหเราสตาร์ทมาที่ 1,600 คูปองนะครับผม เราเสียไปทั้งหมด 1,500 นะผม ก็เหมือนเราเล่นกิจกรรมตูเลน ของกิจกรรมที่มันมาตัวเดียวๆนะคน 1,500 ก็ถือว่า ได้อยู่นะทุกคนถือมันมาประมาณ 2,000 1,800 2,000 ประมาณนี้ เราได้มาใน 1,500 ก็โอเคครับผมงั้นผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้าผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ